นิวรณ์ห้าดับปัญญาทุกชนิดจะเกิด เราต้องการให้ตัวเองมีปัญญาเราต้องการให้ลูกน้องในบริษัทมีปัญญา ให้นั่งสมาธิ เยอะไหมไม่ต้องเยอะ พระองค์สอนให้ทำสมาธิเปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด แม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าเช้าขึ้นต้องเตรียมของไปขายใช่ไหม ต้องเตรียมละเก็บโน่นจัดโน่นจัดนี่จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็นเก็บข้าวของกลับนะ แล้วเท่ากับว่า ทำสมาธิวันละ3เวลาเช้ากลางวันเย็น แล้วต่อครั้งนานขนาดไหน อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่า ถ้าภิกขุ เจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือโอ้โหน้อยมากนะ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานใครทำได้แค่นี้ไม่ห่างจากฌานแล้วนะเดี๋ยวจะได้ฌานนะ ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าโอ้โหนี่ดูถูกภิกขุไม่ได้เลยนะ ภิกขุเจริญอานาปาชั่วลัดนิ้วมือนี่ไม่เปลืองค่าข้าวสุกโยมแล้วนะ แม่อย่างนี้ ภิกขุชื่นใจเลยหมูสบาย ใช่ไหม ชื่อว่าทำตามโอวาทแล้ว โอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยให้แบบว่าให้โอกาสเรามากนะ ก็ ไม่ได้กินเวลาอะไรญาติโยมเลย นะ แม้แต่สมณะผู้บวชเข้ามามีเวลามากมายทั้งวันเนี่ย ก็ขอหน่อยเดียวก็ชื่นใจพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วพระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดเพ้อเจ้อพูดเอาใจไม่มีนะ สัจจะความจริงเท่านั้นที่ท่านจะตรัสหลุดออกจากปาก เพราะวาจาของพระองค์เนี่ยถูกกำหนดด้วยสมาธิทุกครั้งก่อนจะพูด ต้องไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคำเดียวก็พลาดไม่ได้ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ และคำที่พูดมาแล้วต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอด โยมคิดดูสิพระเจ้าต้องใช้ภูมิปัญญาท่านขนาดไหนถูกต้องไหม และคำที่พูดออกมาแล้วนั้นเนี่ย จะต้องสอดรับและไม่ขัดแย้งกันขัดแย้งกันไม่ได้ คำที่ไม่ขัดแย้งกันเนี่ยพระองค์เรียกคำแบบนี้ว่าสุคตะวินโย ระเบียบวินัยของสุคต เป็นวาจาถ้อยคำที่เป็นระบบระเบียบ คนเดียวในโลกที่ทำได้ ใครในโลกนี้ที่ทำคำพูดแบบนี้ได้จะถูกขนานนามว่าตถาคต ดังนั้นพระนามว่าตถาคตเนี่ย มีที่มาที่ไป